อ้าย ตัวเอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน โอ๊ย อุ๊ย ตายไว้กรี๊ด <laughs> กรี๊ดอะไร หัวเราะไปนำเพิ่นพี่น้อง เมื่อเช้าไปศาลยังไงให้มีคนให้กำลังใจเยอะ ดอกไม้เยอะแยะ แล้วมันก็มีอีกอันหนึ่งพี่น้อง ตาวิเศษเห็นนะ ฟ้ามีตาหรือว่าตาวิเศษเห็นนะ โอ้ย มี FC หรือเปล่านะ ไปด้อมๆมองๆแถวศาลน่ะ คือบ่เข้าไปถ่ายรูปนำเพิ่น เป็น FC กะบ่บอก ว้าย ไปขอถ่ายรูปเลย ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่หยิ่งดอกจ้า เขาไม่หยิ่งนะจ๊ะ เขาดังอยู่แต่เขาไม่หยิ่งจ้ะ เขาดังแล้วเขารวยเขาไม่หยิ่ง ไปขอถ่ายรูปเลย ไม่ต้องไปด้อมๆมองๆ แหม บ่บอกเนาะ บอกกะสิให้เพิ่นแซงคิวให้อยู่ดอก แม่นบ่ล่ะ เบฟเตงน่ะ เตงทำไม เตงไปถึงแล้ว เตงไม่เข้าไปเซฮายเขาล่ะ ว้าย ไหนๆเขาก็เป็นรุ่นพี่นะ เขาเป็นรุ่นพี่นะ ไปสวัสดีนิดนึง มารยาทนิดนึงได้ไหมอะ <laughs> ชอบเผือกนะเรานี่ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย เลิศ แม่ ฉันก็นึกว่าอยู่ ฉันก็ว่าอยู่ มาทำไมเนี่ย มานู่นนั่นนี่ โอ้ ไปเผือก ไปเผือก หรืออยากไปขอลายเซ็นติ อยากไปเรียนเทคนิคการขายเหรอ หรือว่ายังไง จะได้มาไลฟ์สดขายของฉ่ำๆ ขายยังไงให้ 10 นาที 20 นาทีแตกล้าน ทำอย่างนี้เหรอ เออ ไปขอเลย ความรู้น่ะ เพิ่นสอนลูกน้องเพิ่นรวยเบิดพี่น้อง อันเพิ่นสอน อันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่หวงวิชาดอกจ้า เพิ่นสอน FC สอนลูกน้องในวงเพิ่นนั่น ทำมาหากิน ทำมาค้าขาย เฮ็ดจั่งใดคนฮัก เฮ็ดจั่งใดคนบ่ซัง เพิ่นบ่หวงวิชา เข้าไปถามเพิ่นโลดล่ะ เพิ่นสำเร็จมาก่อน ไปถามไปปรึกษาเพิ่นโลดจ้า ว่าเฮ็ดจั่งใดสิมีเงิน สิได้รวยพันล้าน มีกิจการทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ว่านั่งเขียนเรียงความซื่อๆ เขียนเรียงความยังไงให้ได้เงิน ว่าซั่น เออ ไปถามเพิ่นเด้อ อย่าไปจอบลี้เด้อ มันเพราะมันลี้ไปจั่งใด เฮานั่นมันผู้ใหญ่บักหล่า เฮามันผู้ใหญ่เด้เบฟ เรามันตัวโต ตัวเจ้าเนื้อ ตัวตุ้ยนุ้ยนิดนึง ใครๆก็เห็น เออ มองจากดาวอังคารก็เห็นเบฟนะจ๊ะ เขาเห็นจ้า ตาวิเศษเห็นนะ อุ๊ย แต่ตาวิเศษนี่เขาเรียกอะไรวะ ตาวิเศษนี่มันใช้โฆษณาอะไรนะ ถ้าจำไม่ผิด เมื่อก่อนเนาะ ข้อยก็เกิดดนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนมันมีโฆษณาขยะเปียก เก็บขยะให้ถูกที่ ตาวิเศษเห็นนะ นั่นน่ะ นั่นแหละ เขาไปขอเลย โอ้ย ฉันอยากหัวพี่น้องจ๊ะ ข้อยก็ว่าอยู่ เกี่ยวโยงกันหรือเปล่านะ เสียงหัวเราะเสียงขำ คิดว่าไม่มีคนเห็นเหรอ ว้าย ตายแล้ว <laughs> โอ้ย ขำพี่น้องขำ ไปหากินกาแฟ ไปอาบน้ำ ทำมาหากินดีกว่า เออ ไปเผือกตรงไหนก็ได้ แต่ก็มีคนเห็นอยู่ดีอะเตง อายจังเลย อุตส่าห์แอบไปแล้วนะ ไม่ได้แอบหรอก ก็อยากจะแบบว่า ฉันเจ๋ง แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปขอเนาะ ถ้าเป็นฉันไปขอลายถ่ายรูปขอลายเซ็นเลยแด่ แม่นบ่ เขาเลิศเนาะ เฮาก็อยากไปเลียนแบบเขาอยู่แด่ เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ตาวิเศษเห็นนะ